ครับตีครับตีสองครับตีสามครับตีเยอะๆครับไอ้ลูกครับเออ คุณหม่งมันจะจะตายเองนี่เอง ตีตีไอ้เดี๋ยวอย่าเอาหน้ามาถูกัน เจ็บเจ็บมากแล้วโดดไปรับทำไมวะ ถามจริงเหอะ อุ้ยเอ้ยสวยมาก ไอ้เดี๋ยวโอ้ยพุ่งแรงไปกลับมาเจอมันอยู่ดี เออ มันมาอีกตัวอ้าว จะโอ้ย อุ้ยหืม เดี๋ยวก่อนโอ้ยโดนด้วย เอาโอ้โหโดนยับเลยโอ้ยเอา เล่นโลไปอีกแล้ว ขึ้นไปโอเคเอาเบลนไม่ติดเพราะว่าเลือดไม่พอ หลอดไม่พอตีไม่เยอะ อุ้ยจ้าเอานั่นพุ่งกลับไปโดนมัน วันหลังจะพุ่งเลยไปเที่ยวเองเพื่อนเอ้ยอุ้ยเอา หน้าไปถูมันเฉยเลย อุ้ยชานั่นไง เอ้ยจ้าโดนโดนอะไรวะ ของลูกมันเหรอ มันพุ่งไม่หยุด เอาโหกงหล่นใส่หัว อ้าว โอ้โห ลูกมันวิ่งสุดหลอดเลยเมื่อกี้ตีระวังกง โอ้ยเดี๋ยว แล้วลูกมันอยู่ในตำแหน่งที่เราต้องไปอ่ะ ไอ้นั่นมันหม่งกันเองลูกเอ้ย ไอ้โดนด้วย รับชมไลฟ์สดก่อนใครได้ที่ Nkioo Channel